ครับสวัสดีครับ พี่น้องป้องปายที่รักสุถูผู้คน สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อครับ เฟซบุ๊กไลฟ์วินัย จำพรมื้อนี้มาพบปะพี่น้อง วันศุกร์ วันศุกร์ที่สอง กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับพี่น้อง มื้อนี้ผมมาพบปะพี่น้องกับบรรยากาศเที่ยงเที่ยง จะไปหาบ่ายโมงครับไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง อยู่ สยามนิสสันอุดรธานีเสร็จภารกิจ เนื่องจากขับครบ สี่หมื่น กิโลครับสวัสดีครับคุณซาสิเกะครับ มื้อนี้มาพบกันอยู่ สิบสองนาฬิกากับอีกห้าสิบห้านาที นะครับ เนื่องจาก มีภารกิจอยู่อุดรธานีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ เปลี่ยนหม้อกรองใส่กรองเสร็จเรียบร้อย ก็เลยไปเห็นโพสต์เห็นโพสต์ของ เพื่อนร่วมอุดมการณ์ เพื่อนร่วมอาชีพด้วยกันคือเป็นสื่อนะครับ เป็นสื่อรัฐทีวีนะใน ฉายาว่า หน้าเฟซเพิ่นก็คือจ่าเดาสายดันนะครับ เป็นผู้ทำธุรกิจเกี่ยวกับขออนุญาตเอาผ้าออกนะหายใจไม่ออก เป็นคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจบันเทิง ครับบ่ว่าจะเป็นรถแห่บ่ว่าจะเป็นดนตรีหมอลำนะครับนักร้องนักแสดงแล้วก็ เอ็ม วี ต่างๆ ครับเป็นธุรกิจที่ไปได้ดีเนื่องจากคนไทยเฮามักความบันเทิง ครับ เห็นหน้าโพสเพิ่นโพสว่าเพิ่นจะขายบ้านครึ่งนึง แล้วขายอุปกรณ์ เครื่องไม้เครื่องมือที่เพิ่นเคยก่อสร้าง ที่เพิ่นเคยไปตัดไม้หรือไป ยึดอาชีพเกี่ยวกับการ ประกอบอาชีพเกี่ยวกับการก่อสร้างเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลื่อยนะครับเลื่อยมือเลื่อยไฟฟ้า พวกกบพวกสว่านจังซี่นะครับมีแต่แนวดีๆเพิ่นประกาศขาย ครับเพิ่นคือสิเหมือนทางไปนะครับพี่น้อง ผมเข้าไปเบิ่งผมก็รู้สึกสะเทือนใจ สะเทือนใจ มันมาฮอดจุดนี้ได้หรอนะครับ มันบ่น่าจะมาฮอดจุดนี้ได้นะครับเมื่อ ก่อนหน้านี้นะครับเป็นธุรกิจเกี่ยวกับความบันเทิงนี่เป็นธุรกิจที่กำลังราบรื่นไปด้วยดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงอีสานไม่ว่าจะเป็นไหมไทย ลูกแพร่เฮือ คณะปฐมบันเทิงศิลป์หรือเกี่ยวกับหมอร้องหมอลำนะครับธุรกิจสายบันเทิงตาย ตายห้าหมื่นเลยตอนนี้นะครับผมไม่ได้ตีรัฐบาลนะครับเนื่องจากมันเป็นโรคนะครับรัฐบาลให้ดีแล้วนะครับ ท่านนายกให้ดีแล้วช่วยเหลือประชาชนดีแล้วนะครับตกมือละหกบาท เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับตกมือละหกบาทครับเพิ่มมาสองร้อยบาท นะครับ ต่อเดือนเดือนละสองร้อยบาทนะครับ ค่าครองชีพหรือค่าประกันชีวิตของคนไทยเนี่ย มีค่ามือละหกบาท ก็อยากไปเบิ้งอยากไปเบิ้งว่าวิถีชีวิตของจ่าเดาสายดันเนี่ย ตอนนี้เฮ็ดหยังอยู่ ผมเดินทางมาผมสิมาเซอร์ไพรส์ผมไม่ได้บอกท่าน นะครับ จะมาเบิ่งว่าลักษณะการ ที่เป็นหยังคือโพสต์จากลักษณะนี้คือน้อยเนื้อต่ำใจอีหยังเนี่ยก็เพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันนะครับบ่ว่าจะเป็นซอยเหลือ สังคม หรือเป็นผู้สื่อข่าวนะครับพวกบันดอกบันเทิงนี่ครับเป็นคนใจดีคนคนหนึ่งนะครับ ถึงอาจจะออกปากหมาจังน้อยครับว่าเป็นอย่างครับ เนื่องจาก เจ้าของเพจรายการเสือกนะครับ เสือกได้ทุกหม่องเสือกได้ทุกที่ครับนี่คือรายการเสือกของจ่าเดานะครับ ก็ติดตามติดตามท่านอยู่ ตกใจตกใจนะครับ ผมพาพี่น้องเพื่อนนับกันเด้อ ว่าตอนนี้ผมจะไปเซอร์ไพรส์อยู่ข้างหน้านี่แหละบ้านบ้านบ้านเรา นะครับแต่กับพี่น้องคอยให้กำลังแรงใจกันไปถ้าอันใดถูกอันใดผิดก็ว่ากันไป มักกะกดไลค์นะครับชอบกะกดแชร์ ครับบ่มักบ่ชอบ บ่ถือใจ เลื่อนผ่านนะครับพี่น้องนะ ผมจะพาพี่น้องไปสัมผัสกับชีวิตสวัสดีครับสอนศาสตร์พระชอบสอนศาสตร์คือสีรู้จักดอกเนาะมากีตาร์ พวกมากีตาร์พวกสว่านพวกเลื่อยพวกกบ ครับเลื่อยมือครับ ลักษณะนี้ จะพาไปเบิ่งว่าเครื่องมือมีแต่ยี่ห้อดีๆขึ้นกันนะครับผมเห็นอยู่ในในในโพสต์นะครับไปเบิ่งน้ำกันครับข้างหน้านี้คือใกล้ถึงแล้วนะครับ ผมผมยานผมยานเพื่อนเพื่อนรุ่นน้องหรือเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันมีหยังมีหยังเกิดขึ้นนะครับย่านย่านน้อยใจ นะครับ อดีตเคยเคยมีหยังหลายๆ ครับอดีตเคยเป็น เจ้าพ่อฝ่ายบันเทิงแห่งจังหวัดอุดรธานีเลยครับ บนรถน้ำตามหนีบ่เนาะจอดอยู่ข้างหน้านี่ ข้างหน้านี่คือบ้านบ้านบ้านตาเดานะครับ มันคือรถตามหนีแหละ นะครับ คือรถมาตามหนีผมแกล้งผมแกล้งขี่รถไกลก่อน ครับ รถนำหนีวะ ครับ เออครับผมนี่เห็นอาการแบบพี่น้องร่วมอาชีพด้วยกันเป็นจังซี่ผมกับบ่นั่นเนาะเอาผมหาหมองจอดของผมดีกว่า ครับผมผมเคยจอดเลย ผมจะสียางมา ครับ อย่าบอกว่าเข้าไปเลยเห็นแต่อันแขนข้อโลนโตนอยู่เด้อผมย่านผีเด้อผมบอกซื่อ นะครับ เป็นคนที่ มีอันจะกินคนคนหนึ่งนะครับเมื่อสมัย อ่าธุรกิจความบันเทิงมัน มันดังมันรุ่งเนาะนะครับ เนื่องจากคนไทยมันมักมักอ่า เกี่ยวกับความบันเทิงอยู่แล้วนะครับคนไทยเฮา บ่มีโศกมีเศร้าน้ำมูดอกนะครับแต่ว่าตอนนี้บ่โศกก็บ่ได้นะครับบ่โศกก็บ่ได้ ได้ได้ได้เต้ยโศกแล้วครับพี่น้องครับถ้าบ่เต้ยโศกก็อยู่บ่ได้นะครับ ไปไปเบิ่งนำกันเด้อครับได้จะฝ่าวนี้ครับเบิ่งเบิ่งวิถีชีวิตของแต่ละคน ครับ ถ้าบ่ไลฟ์สดหรือถ้าบ่มาเซอร์ไพรส์ก็บ่รู้นะครับ เนื่องจากเราบ่เราบ่เว้าบ่ปากบ่จา นะครับเราก็เป็นคนเก็บกดเติบอยู่ อาจจะเป็น ย่านเป็นโรคซึมเศร้าพร้อมก็เลยเอามาเบิ่งกันจักหน่อย เนื่องจากเราบ่แม่นคนอีสานโดยตรงนะครับเราเป็นคนทาง ทางใดทางนนท์บ่ ครับผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งนำกัน ครับ เดี๋ยวพาลัดไปทางนี้ พาลัดมาทางนี้นะครับ นี่แหละครับสภาพบรรยากาศนะ สภาพบรรยากาศที่ ผมเคยมามาสัมผัสแล้วก็มาเคยมาประชุมเกี่ยวกับการลงทำข่าว ไปช่วยเหลือสังคมมานำกันตลอดนะครับ ไปเบิ่งว่า ตอนนี้เราเห็นอย่างอยู่นะครับ ผมจะไปเซอร์ไพรส์นะครับไปแบบ บ่ให้ตั้งตัว ครับ อาชีพนักข่าวว่ามีเงินเดือน บ่มีรายได้ แล้วก็อาชีพทำธุรกิจเกี่ยวกับบันเทิง ตอนนี้ก็บ่มี งานแสดง บ่ว่าจะเป็น รถแห่คอนวอย รถทำเครื่องไฟพวกติดตั้ง เวทีนะครับ นะครับผมมาเห็นแล้วนะครับ ครับนี่คือสภาพ ท่านเองเลียวเห็นผมอยู่ได้นี่จ่าแล้วเอ้ย ทำไรนะลุง แม่งว่านี่ นักข่าวครับ ผู้สื่อข่าว ครับผู้ยิ่งใหญ่แห่งธุรกิจบันเทิง สวัสดีครับจ่าดาวครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ผมเห็นโพสต์ใน
<laughs>
ในรายการของ
ครับครับมันมันอยู่ไม่ได้ครับมันอยู่ไม่ได้แล้วก็
จ่าดาว มันมันมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ตอนนี้ด้วยภาวะที่ว่างานเราไม่ได้เล่นมาปีกว่าแล้วแล้วก็ทยอยขายของไปเรื่อยๆแล้วก็ยุบวง แต่ทีนี้ตอนเนี้ย <coughs> เราคิดว่าจะกลับมาทำการเกษตร
ครับ
ก็เลยว่าถ้าเราเราไม่มีทุนสำรองไม่มีอะไรที่เข้ามา support ก็ต้องขายของที่มีอยู่
ครับ
ครับแต่ว่าเราไม่ได้ <coughs> หวังที่จะรอ รอหน่วยงานรัฐเข้ามาช่วยเพราะดูแล้วมันคงจะยากครับมันคงจะยากเราก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรตรงนั้น
ครับ
แต่ว่าเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยช่วยเหลือตัวเองตัดบ้านขายครึ่งหลังผมกะว่าขายครึ่งหลังไปก็ยังถึงชั่งกิโลก็ยังพอมีเงินมาซื้อพันกบพันปลาครับ
ครับ อ๋อจะจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนเป็นเกษตรพอเพียงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ซื้อพันกบพันปลาแต่ถามว่า ผมขนาดนี้
ครับ
ผมขนาดนี้ แล้วคนอื่นครับฝากหน่วยงานดูดู เพื่อนๆในวงการเพื่อนๆในวงการ
ครับ ครับ
ผู้ประกอบการที่ที่เป็นเหมือนผมนะ
ธุรกิจความบันเทิงนะครับ
แล้วก็ใช่แล้วก็ที่สำคัญเลยพวกนักร้อง
ครับ
นักร้องนักดนตรีเนี่ย
นักร้องนักแสดงนักดนตรี
เขาไม่มีไม่มีไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรรองรับเลย
ครับ
ไม่มีอะไรรองรับไม่มี เอ่อ power ที่จะเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงครอบครัวได้
ครับ
ถ้ากลับกันนะครับกลับกันผมฝากหน่วยงานนะฝากหน่วยงานฝากผู้บริหารประเทศฝากนายก
ครับ
ฝากยันนายกเลยแหละครับแต่ก่อนผมเคยรวยเดี๋ยวนี้ควยเลยครับ นะฝากฝากเลยนะครับฝากดูถ้ากลับกันถ้าเกิดว่าบุคคลเหล่านี้
ครับ
ไม่ได้เล่นดนตรีแต่กลับไปเป็นโจรไปลักเล็กขโมยน้อยปล้นบ้านปล้นเมืองจะเกิดอะไรขึ้นครับ
สังคมจะอยู่ยากกว่านี้นะ
ยากครับยากครับตอนนี้ก็เริ่มเยอะแล้วครับมันยากครับ
ครับ ตอนตอนนี้ตอนนี้นักแสดงหรือนักร้องนักหมอลำ
ตัวผมเองเป็นผู้สื่อข่าวเป็นนักข่าวเป็นผู้สื่อข่าวครับทำอ่าผมก็เลยไม่ไม่ไม่ได้เรียกร้องอะไรคือเราเลยไม่เรียกร้องอะไรครับไม่เรียกร้องอะไรตรงที่ว่า
เป็นนักข่าวด้วยครับ อาชีพช่วยเหลือสังคมนะครับ
เอ่อเราช่วยเหลือสังคมอยู่แล้วเราจะมาเรียกร้องอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ ไม่ได้อะครับ
แต่ว่าเราต้องช่วยเหลือตัวเองผมแย่ขนาดนี้ผมเชื่อว่านักร้องนักดนตรีทีมอื่นๆ ผู้ประกอบการวงดนตรีหมอลำเนี่ย
ครับ
เขาไม่กล้าออกมาเขาไม่กล้าออกมาโวยวายกันเพราะอะไรเขากลัวชื่อเสียงเขาเสียหาย
ครับ
ครับแต่ถามว่าทุกคนมีผลกระทบหมด แต่ศิลปินบางคนก็เริ่มเคลื่อนไหวแล้วเพราะว่าอยู่กันไม่ได้จริงๆครับมันไม่ได้จริงๆ
คือมัน
ปีนี้ผมโดนแคนเซิลงานประมาณเกือบเกือบสามสิบงานเกือบเกือบสามสิบงานผมซ้อมมาสามเดือนได้เล่นสามเพลงครับ
ไม่ได้ ครับ
ได้เล่นสามเพลง
อืม ครับ
เอ่อสามเพลงแต่ว่าลูกน้องทุกคนที่มามันก็ต้องกินต้องใช้อย่างน้อยค่าน้ำมันค่านู่นค่านี่
ครับผม
อันแรกเลยผมยุบวงแดนเซอร์ไปก่อน
ครับ
ทีมงานแดนเซอร์อายุบไปโอเคไม่ค่อยมีงานเหลือนักดนตรีไว้นักร้องไว้ นักเข้านักเข้าตอนนี้มันไม่เหลืออะไรเลยครับไม่ได้แล้ว
ครับ
ต้องต้องไอ้นี่ละต้องผันตัวเองมาทำทำเกษตรละ แต่ก็ยังดีที่ผมมี
คือ
มีมีที่มีทางมีบ่อไว้มีบ่ออยู่แล้วครับตอนที่เรามีเงินเราก็ทำเอาไว้
ครับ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  ก็เออดีดี
ทีนี้ถึงช่วงเนี้ยมันก็เลยว่ายังพอพอได้แต่คนอื่นที่เขาไม่มีอะไรเลยแล้วอยู่บ้านเช่า
ที่เขาไม่มีอะไรรองรับเลยนะ
อยู่บ้านเช่าอยู่เอ่อ
ครับ
บ้านเช่าข้าวซื้ออย่างเงี้ยตายเลยครับตายเลยขายเครื่องดนตรีมาก็ไม่พอได้กินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียอะไรเท่าไหร่
ครับผม ครับ
แล้วถามว่าที่ปล่อยให้คนเอ่อ อ่าคุณที่กรุงเทพที่ที่ อ่ากรรมกรที่กรุงเทพกลับมาคนทำงานก่อสร้างที่แคมป์กลับมาครับ
ที่แคมป์นะครับปิดแคมป์ใช่ไหมครับ
ครับที่แคมป์กลับมาถามว่าเอ่อเรารังเกียจอะไรไหมผมมองว่าไม่นะไม่ได้รังเกียจอะไรไม่มีใครรังเกียจอะไรแต่เพียงแต่ว่ารัฐบาลน่าจะดูแลอะไรส่วนที่อย่างอย่างอันเนี้ยอย่างนักดนตรีอาชีพที่มันชัดเจนโอเค
ไม่นะอืม
แต่อย่างถ้าอย่างคนงานอย่างเงี้ย
ครับ
รัฐบาลน่าจะผมฝากรัฐบาลให้ดูที่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ต้องไปเอาอะไรมากมายแค่ว่าจ้างเขาอยู่ที่แคมป์เนี่ยวันละคนไหนได้วันละห้าร้อยคุณจ่ายเขาก็วันละสองร้อยต่อคนเนี่ยเขาก็อยู่ครับผมเชื่อว่าเขาก็อยู่ไม่
ลดค่าแรงใช่ไหมครับเออ
ครับไม่มีใครอยากตายหรอกไม่มีใครอยากออกมาให้พี่น้องตัวเองเดือดร้อนหรอกเชื่อผมเนี่ย
ครับ
แต่ทีนี้ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่ามัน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 ยากตรงไหนอะไรตรงไหนผมไม่รู้นะเพราะว่าเราคนรากหญ้าเนาะแต่ว่าเป็นปากเป็นเสียงแทนแล้วกันว่า
ครับ
ช่วยหน่อยช่วยพวกพี่น้องเหล่านี้กลุ่มคนรากหญ้านะครับไม่ว่าจะเป็นวงตีอย่างเดียวนะเป็นพวก
ครับ
ชาวไร่ชาวนาก็เหมือนกันดูแลนิดนึงเพราะมันไม่ได้มันขายอะไรไม่ได้เลยตอนนี้
ครับ
ตอนนี้ ตลาดนัดส่วนมากก็จะเป็นแต่คนขายคนซื้อไม่มีแล้วครับคนซื้อไม่มีแล้ว
ครับ ครับ
มีแต่คนขายกันเยอะแยะหมดเลย
ที่ที่คนขายที่มีอยู่ก็เพราะว่าอยากเลี้ยงชีพตัวเองนะครับ
ใช่เพราะว่าเขามันก็เก็บไอ้นู่นเก็บไอ้นี่มาขายอะไรอย่างเงี้ยคือเขาอยู่ไม่ได้ใช่ใช่ครับ
ครับ จากเคยรายได้เป็นพันที่ผมไปสัมภาษณ์มาเมื่อวานนี้นะครับที่ตลาดไทยสิริ
ครับ
บ้านงัวของจากเคยได้วันละพันสี่พันห้าลงทุนก็เจ็ดแปดร้อยก็มีกำไรกลับบ้าน
ฮะ ครับ
แต่ตอนนี้ได้อยู่ประมาณสี่ห้าร้อยต่อวัน
ใช่ครับตอนนี้บางคนไม่ถึงด้วยสี่ห้าร้อยนี่บางคนยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายส่วนตัว
นะครับ ครับ ของต้องเหลือกลับบ้านนะครับ
ใช่ฮะแล้วถามว่า
ลูกรอลูกลูกกับครอบครัวรอกินอยู่บ้านนะ
อย่างตอนเนี้ยผมเป็นสื่อเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วผมขับป้ายแดงนะผมบอกแล้วผมขับป้ายแดงแต่ตอนเนี้ยป้ายแดงนี่ผมขับอยู่ไม่มีเงินผ่อนละรถสามคันผมขายหมดละ
ครับ ครับ ครับ
เหลือคันเดียวที่ยังผ่อนอยู่ครับนอกนั้นคือไปหมดแล้ว
ครับ
เนี่ยอันนี้คือคือผมมีมาก่อน
ครับ
ครับเมื่อก่อนเคยรวยครับ
ครับ
ฮะเดี๋ยวนี้ไม่
ตอนนี้ล่ะ
คุยเลยครับ
ครับโอ้แต่ไอ้ควยควย
ครับ โอเคครับผมทำงานก่อนครับ
ควยเลยอ่าตอนนี้ได้ผ่านชีวิตมาเป็นอ่ากรรมกรด้วย
กรรมกรครับอันนี้ช่วยกันพี่ๆน้องๆก็ทำฟาร์มครับทำฟาร์มกับทำฟาร์มเล็กๆน้อยๆครับ
เออ อย่า อย่า จะมาจากสันทังสี่เหรอเนี่ยอ่า ได้ค่าแรงมือละจากบาท
อันนี้สามร้อยครับอันนี้สามร้อยครับสามร้อย
สามร้อยนะครับ กินกินกินอยู่กับเจ้า
ของเราเองครับ
กินของเขาเองกินกับตีไปแปดสิบเหลือเหลือสองร้อยเศร้า
ครับครับ ครับ ครับก็ยังยังยังได้มีหมุนเข้ามาครับ
ก็เหลืออยู่สองร้อยกว่าก็ก็ต้องขอบคุณนายจ้างนะครับขอบคุณนายจ้างไปดูด้วยกัน
ครับครับ
วันนี้ต้องรับจ้างหรือหรือรั่วรั่วรั่วนะครับ
ญาติญาติกันญาติญาติกัน รั้วรั้วรั้ว
รั่วรั่ว
ทำฟาร์มครับ
รั่วรั่วรั่วไอ้ต้นไม้มาชาวบ้านเห็นจะเราโพดกับเลือดตนอ่ะแค่ว่างเวียกก็มาเฮ็ดซอยกันซะ ครับให้สามร้อยดอกคิดว่ามืออื่นมือฮื้อได้อยู่ดอกหกร้อย สองมือถ้าถ้ามันเป็นแต่แล้วมือนี้เขาก็เฮ็ดให้มันแล้วมืออื่น เขาสิได้ค่าแรงเป็นสองแรง
ก็พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ได้กิน
ครับเอ่อก็ต้องขอบคุณนายจ้างที่เร่งเห็น
นี่เจ๊มาจ้างเจ๊มาจ้าง
แล้วก็บ่ทิ้งกัน ที่บ่ทิ้งกันในอาชีพที่เขากำลังตกทุกข์ได้ยากนะครับถ้าเปลี่ยนไปได้ก็อันบริจาคขั้วยักตัวก็ดีได้เจนะครับอ่ะแนะนำเจหน่อย
อ่าอันนี้เจ๊เจ้าของฟาร์มเจ้าของฟาร์มั
อ่านี่ สวัสดีคร บ
ฟาร์ม
มื้อนี้ผมมีโอกาสได้มาเห็นอ่า อ่าได้ว่าจ้างให้เจ้าเรามาซอยลือรั่วมุ้งรั่วเนาะเจ้าเราก็บ่มีงานเฮ็ดนะครับเนื่องจากเป็นสื่อผู้เสียสละเมื่อสักครู่ อ่าเจมีความคิดจังไดเนาะครับที่ได้เอิ้นน้องอ่าเจ้าเรามาเฮ็ดงานเนาะ <laughs> สงสารบ่ครับ
จ้าจ้าจ้า
สงสารตกงานเนาะครับ
จ้าจ้า
คนที่พ่อมีจะกินกับแบ่งปันก็ต้องขอบคุณเจหลายๆ
จ้า
นะครับเจเป็นคนมีพระคุณแล้วก็
ฝากชื่อฟาร์มด้วยอันนี้ฟาร์มเป็นฟาร์มอ่าแกจะทำฟาร์มปลา
ชื่อชื่อฟาร์มอะไรนะครับเนี่ย
ฟาร์มปลาฟาร์มชื่อแกชื่อเฟซแก add เฟซมาคุยก็ได้ครับวันนั้นก็
ครับครับ
อารยานะคะ
อารยา
อ๋อฟาร์มอารยานะครับอยู่บ้าน
โคกพัฒนา
บ้านโคกพัฒนานะครับ
ค่ะ
ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงเข้าไปหน้าเฟซแล้วก็ทัก inbox ได้บ่ครับ
จ้าจ้าได้ได้
อ่าฟาร์มอรัญญาเนาะครับ ฟาร์มอรัญญาเป็นคนที่ใจดีถึงเราบ่รวยเราก็ยังรวยน้ำใจ ที่ดึงอ่าเพื่อนบ้านที่ตกงานมาเฮ็ดงานนำ
ค่ะ
บ่บ่เป็นตะคุ้มบ่ครับพี่น้องมือละสามร้อยผมว่า จ้างแพงเกินไปบ่ให้สองร้อยได้บ่ เพราะว่าผมเห็นมันยางไปยางมาซื้อ มันเจ้าของธุรกิจฝ่ายบันเทิงเนาะมันก็บ่ถนัดปานใด
ค่ะ จ้า
ครับเจ้ตอนนี้เขามีควายอยู่จักตัว
มีสองค่ะ
อ๋อครับเป็นควายแม่บ่
จ้าแม่
อืมโอ้มันไปเกียกตมเนาะปะ
ท้องท้อง ค่ะ
อ่าอายุจักปีเลยเนี่ยควาย
อายุห้าปีค่ะ
ห้าปีต้นนั้นเด้ต้นนั้นที่อ่อนกว่า
จ้าห้าปีจ้ะ
ต้นนั้นห้าปีตัวนี้ล่ะ
จ้าตัวนี้สองปีค่ะ
เอาตัวนี้สองปีก็ใหญ่กว่าตัวห้าปี
อ่าพันธุ์ใหญ่ไหมจ้ะ
โอ้
สายพันธุ์ของไอ้เจ้าสั้นไหมคะ
โอ้เจ้าชั้นบ่นี่
จ้า
ตัวละจักแสนเนี่ย
แสนค่ะแสนเดียว
โอ้ตัวละแสนนะครับเด้อนี่เจอรัญญาโอ้สุดยอด เอาบ่ต้องตื่นเฮาดอกเฮากับเฮากับบางที่เมียเฮาคือพอเฮาก็เอิ้นบักคุ้ยคือกันกับโตนั่นล่ะ นะ บ่ต้องตื่นเฮา ปกติหมู่พวกกับอัน พี่น้องปอกไปก็เอิ้นเฮาบักคุ้ยนั่นล่ะเออโดยจะตื่นอาชีพเดียวกัน นะครับเจอรัญญามื้อนี้ผมอยากมาขอบคุณ
จ้า
ขอบคุณหลายๆนะเจเด้อที่ครับดูแลกันไป
จ้าจ้าบ่เป็นหยังค่ะ ค่ะ
ครับอันใดเป็นตาฮักก็ฮัก
เพื่อนบ้านค่ะ จ้า
เพื่อนบ้านกันที่ดีก็คือบ่บ่จะบ่จำเป็นต้องรั่วดีเด้เนาะ เพื่อนบ้านดีก็ก็อยู่ได้แล้วเนาะพี่เนาะครับ
จ้าจ้าจ้า
ต้องขอบคุณฟาร์มอรัญญาอันนี้อันนี้ไว้ให้เรากินมันบ่
จ้า
มันสิบ่ฮ้อนบ่ยามแลง
อันก็บ่ฮ้อนปานใดจ้าเพราะว่ายามมื้อแลงก็แดดบดอยู่จ้า
อืมบ่เอาแนวมาปกไว้
แดดบดอยู่
ครับต้องขอบคุณเจอรัญญาครับเหลือตนเหลือตนนะจะเราสายดันนะครับ ให้เอิ้นมาเอิ้นมาลือหัวซอยกัน ขุดหัวแล้วก็มุ่งหัวซอยสามร้อย
เพิ่นตกงานเด้อตัว
ครับตกงานเนี่ยเห็นบ่ ครับเห็นมันตกงานบ่บ่ได้ไปใส่ ครับถ้าตั้งแต่อันพวกไฟแนนซ์กับพวกเจ้าของรถมายึดเท่านั้น ครับได้ขี่ป้ายแดงแต่ว่าอุกใจหลายย่านแต่ฮอด กับมือนี้กับวันที่สองแล้วจักมือใดมันสิมาว่าซั่น นี่ครับสภาพหัวนะครับสามร้อย นี่จักหนีไปไสรู้อยากทวงเวลาให้มันฮอดอันสองมือได้นี่แสดงว่าอยากได้เงินหกร้อย ครับขอบคุณหลายๆนะเจเด้อครับขอให้ฟ้าเฮาเจริญรุ่งเรือง ครับโอ้เจ้าสั้นยางไปพุ่นแล้วพุ่น
ตื่นกล้องไปแล้ว
แม่นวะตื่นกล้องโอ้ยไม่อยากเข้ากล้องเนาะ ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณสำหรับอ่าแรงใจ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพี่น้องเฮาบ่ทิ้งกัน คนเฮาเมื่อบ่ทิ้งกันเมื่อเคยเฮ็ดช่วยเหลือสังคม หรืออยู่กินกับสังคม นะครับเมื่อตกทุกข์ได้ยากเฮาก็เข้ามาซอยกัน ประกาศขายบ้านเครื่องหลังนะครับมีผู้ใดซื้อก็ว่ามันไป นะครับขี่รถป้ายแดงจักมือใดบ่เขาสิมาเอาไป ครับก็บ่ได้อุ่นใจบ่ได้เราแวกระวังอยู่ ครับนี่คือสภาพบ้านเพิ่น นะครับบ้านเพิ่นนั่นนี่นะนะครับ ของจริงนะครับบ่บ่แม่นว่าเฮ็ดเล่นนะครับนี่ครับชีวิตจริงนะครับ ชีวิตจริงบ่แม่นแนวสิว่าเฮาสิมาเฮ็ดเล่นนะครับบ่แม่นชีวิตทิพย์ ครับบ่แม่นชีวิตทิพย์บ่แม่นผู้ที่ พ่อสิไปหาต้มตัวหรือโกง แต่นี่คืออดีตที่ผ่านมา สามารถมีที่สามารถว่ามีบ้านมีหยังได้แต่ว่าตอนนี้อาชีพเปลี่ยนไปบ่มีรายได้มีแต่รายจ่าย เอาของเก่ามาใส่หมดแล้วตอนนี้ นะครับ หายใจบ่สะดวกปานใด ก็ต้องขอบคุณครับถึงบ่หายใจบ่สะดวกก็ อ่าเฮาเว้าออกสื่อเฮาก็ต้องปิดเนาะครับ ก็ต้องขอบคุณหลายๆครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์ หรือว่า มักถือใจก็กดไลค์ให้แน่ นะครับบ่เป็นหยังนะครับ คำกดไลค์ถ้าบ่ถือใจหรือบ่สบายใจในการเบิ่งเอ่อ ไลฟ์สดของวินัย จ่ำพรก็แค่เลื่อนผ่าน นะครับเลื่อนผ่านก็โอเคนะครับขออนุญาตโอ้เมื่อยฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งเนี่ยโอ้มาเดียวมาเดียวเดินทางปลอดภัยเด้อมาเดียวเกษมอินตวังนะครับ เกษมอินตวงศ์นะครับภูผาสมเพชร ดวงใจโสรัจจะนะครับภูผาสมเพชรแล้วก็ ผู้ใดแน่นี่มาเดี่ยวก็มีเนาะมาเดี่ยวก็ไปทางไหนเนาะมาเดี่ยวมื้อนี้คุณชฎายุกองศิลป์ คุณละออพันธ์ จ่ำพร นะครับแล้วก็คุณร้านวุฒิ เครื่องเย็นนะครับโอ้วุฒิเครื่องเย็นนะครับ รับซ่อมรับติดตั้งแอร์นะครับเครื่องเย็นทุกชนิดที่โนนสูงนะครับติดต่อวุฒิเครื่องเย็นได้นะครับ ไผนี่ครับคุณเข็มพรนะครับคุณชาติชัยภูมิ ครับคุณนาลีแสนอุดม ครับคุณทองพูนนะครับทักทายก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิ ว่ามีไหนคือบรัค่ายกันเนี่ยทักทายโบกมือทักทายก่อนเด้อ ครับมีผู้ใดแน่เข้ามาคุณชาชาสิเกะสวัสดีครับ ผมเห็นแก้โพสนะครับผมเห็นแก้โพสเรื่องเป็นเรื่องของมาเนี่ยคุณวิทูลห้ามสุโพสวัสดีครับ ผมเห็นแก้โพสนะครับ คุณ ยังนี่เข็มพรนะครับสวัสดี เนื่องจากโพสโพสเป็นตะย่านนะครับโพสโพสเป็นตะเลือดตน ขายเครื่องมืออุปกรณ์ก่อสร้าง โอ้ยผมสิเป็นลมเพื่อนฮ้อน ครับกะ ผมก็มีจะรายจ่ายมือนี้ทางศูนย์ บอกว่าแลนครบสี่หมื่นให้มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยน น้ำมันเกียร์นะครับเปลี่ยนหลายๆ ตกอยู่สามพันกว่าบาทนะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบกว่า เก้าสิบแปดบาทจุดสี่สิบเจ็ดสตางค์ มดเกี่ยงดากเลยมือนี้นะครับแต่ว่าก็ต้องมาให้กำลังใจน้องเขาอยู่เดินทางมาประมาณสิบแปดกิโล จากอุดรมาทุ่งยาง ครับ ก็เห็นการกินอยู่ของเพิ่นละก็เป็นแต่เลือโทนอีเลียนละเอา มาไปขอบคุณผู้ใดที่มักผู้ใด ต่อสู้ในชีวิตก็ขอให้กำลังใจ ผู้ที่ต่อสู้ในชีวิตครับ รัฐบาลเฮ็ดดีแล้วมั่นใจมั่นใจว่า เฮ็ดดีก็บ่มีหยังครับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ คนซัวคิดว่าเจ้าของเป็นคนดี ฝากไว้คิดนะครับคนซัวคิดว่า เจ้าของเป็นคนดี นะครับแล้วก็มีอำนาจหลงในอำนาจหลงในหัวโขน นะครับ เบี้ยสวัสดิการแห่งรัฐ มือละหกบาท มือละหกบาทน้ำมันคนเปลี่ยนมือใดเนาะ <laughs> น้ำมันคนบ่มีว่าสิเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เออเราขาวก็เขาเอิ้นแน่คุณลำผ้าท้องพิเศษสวัสดีครับ เพื่อนทางกำแพงเพชรนะครับเป็นไงเนาะหน้าเขาเฮามีน้ำมีหยังบ่ กำแพงเพชรอาชีพคือเกษตรกร ครับเป็นคนโนนสูงจบอยู่โนนสูง เรียนมานำกันเนี่ยแหละก็ไปได้เมียอยู่กำแพงเพชรอ่ะก็ขอให้ดูแลสุขภาพ จะไปในที่ชุมชนล้างมือดูๆครับกินฮ้อนๆนะครับถ้าบ่มีน้ำฮ้อนก็เอาไปตากแดดแล้วก็กิน อ่าครับเพื่อความปลอดภัยใส่แมสนำเข้าไปในที่ชุมชน สำหรับมื้อนี้ยุติการไลฟ์สดขอบคุณพี่น้องทุกป้องปายทุกคน เมื่อชาติต้องการจะกลับมาไลฟ์สดใหม่ วินัย จ่ำพร ขอลาไปก่อนจนกว่าที่พบพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ